พระราชวังและวังในประเทศไทย วังกรมพระนเรศวรฤทธิ์ วังถนนพระอาทิตย์ อาณาบริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่ท่าช้างวังหน้า ไปจนใกล้ป้อมพระสุเมรุ เคยเป็นที่ตั้งบ้านพระยาดำรงราชพลขันธ์ นามเดิมจุ้ยคชเสนี บิดาเจ้าจอมมารดากลิ่นในรัชกาลที่ 4 ต่อมาได้สร้างวังและตำหนักถวายพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ากฤษดาภินิหาร ซึ่งทรงเป็นหลานตา พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ากฤษดาภินิหาร ได้เสด็จมาประทับณวังแห่งนี้ พร้อมด้วยเจ้าจอมมารดากลิ่น ภายหลังพระราชพิธีโสกันต์ เมื่อมีการตัดถนนพระอาทิตย์ด้านหลัง วังกรมพระนเรศวรฤทธิ์จึงมีชื่อเรียกว่า วังถนนพระอาทิตย์อีกนามหนึ่ง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ให้สร้างตำหนักหลังใหม่ ในโอกาสทรงเจริญพระชนษาครบ 5 รอบ เมื่อพุทธศักราช 2458 โปรดให้นายเอกอร์มันเฟรดี สถาปนิกชาวอิตาเลียนเป็นผู้ออกแบบ มีลักษณะเรียบง่าย งามสง่า เป็นตำหนักตึกสองชั้น หลังคาทรงปั้นหยา มุงด้วยกระเบื้องว่าว รูปทรงขนมเปียกปูน ตามแบบที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 6 โดยรอบชายคาทั้งชั้นบนและชั้นล่าง ตกแต่งด้วยไม้รับชายคา ซึ่งรับกันกับลวดลายของบานหน้าต่าง ความสวยงามพิเศษคือ ท้องพระโรงขนาดใหญ่ ชั้นบนมีระเบียงรอบติดต่อถึงกันได้ อย่างที่เรียกตามศัพท์ช่างว่า แกลเลอรี่ ผนังโดยรอบท้องพระโรงทั้งสองชั้น ออกแบบให้รับแสงสว่างได้เต็มที่ เน้นการตกแต่งด้วยลายปูนปั้นที่วิจิตรงดงามเฉพาะส่วน เช่นลวดลายดาวเพดาน บัวหัวเสา ราวบันได และไม้จำหลักของบันไดแต่ละชั้นก็สวยงามมากเช่นกัน พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ ประทับ ณ วังถนนพระอาทิตย์ตราบจนสิ้นพระชนม์ในพุทธศักราช 2468